สวัสดีครับ มาดูเบาะตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ปั้นทรงเองนะครับ ตัวนี้เป็นมิกกี้เมาส์ Alphard Vellfire สามสิบ นะครับถอดมาจากรถตัวปี สองพันสิบแปด ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นเบาะ Alcantara ผสมหนังนะครับ โอ้โห บอกได้เลยครับว่าแม่งนั่งโคตรดีครับ เอามานั่งดูทีวีที่บ้านดีกว่าไหมเนี่ย นั่งนั่งสบายจริงครับ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ในรถนะครับ ที่สำคัญมันมีไฟฟ้าด้วยครับนี่ครับ มีสวิตช์ control ไฟฟ้า เอนเบาะพักน่องไฟฟ้านะครับ เป็นผ้า Alcantara สีดำเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพเนี่ย มันคือรถป้ายแดงชัดๆเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานนั่งมาเลย อันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำตรงกลางเหมือนกันครับ เก็บได้ครับ โอ้โห รุ่นนี้เหนือชั้นครับ ซ่อนที่เก็บอยู่ตรงนี้ข้างบนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่มันจะอยู่ด้านหลังตัวที่พักตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวเลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังนะครับ โอ้ใหม่ใหม่จัดเลยครับแล้วเรียกว่าของใหม่ดีกว่า ของใหม่ตัวนี้ผมเคยซื้อให้ลูกค้านะครับ ประมาณสี่แสนนะครับ คู่หนึ่งมิกกี้เมาส์ของใหม่สี่แสนอันเนี้ยผมผมเคาะขายในราคาแสนเดียวครับ ใครมายกไปเลยครับ แสนเดียว ใหม่ๆฟูๆนุ่มๆครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับ สีดำ Alcantara Alphard Vellfire สามสิบ ตัวล่าสุดครับ ตอนเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนตัวใหม่แต่ตัวใหม่ยังไม่ออกนะครับ ตัวนี้ยังถือว่ารุ่นสุดท้ายรุ่นล่าสุดครับ สภาพสดๆตึงๆเลยครับ หนังแท้นะครับ ตรงกลาง Alcantara นี่เดิมเลยครับ เดิมสนิทหาสภาพนี้ไม่มีย้อมครับ สดๆตึงๆเบาะญี่ปุ่น บอกใหม่เลยดีกว่าครับ ผมว่าบอกใหม่มันไม่ใช่มือสองแล้วเนี่ยใหม่เหลือเกิน ไม่มีตำหนิเลยครับตำหนิก็คงจากการที่ผมยกเข้าออกเนี่ยแหละครับ จัดไปเลยครับแสนหนึ่งมีคู่เดียวเท่านั้น ใครจะเอาไปแปลงหรืออะไรไงก็แล้วแต่ตามสะดวกตามสบายครับ แต่จริงๆมันคือตรงรุ่น Alphard Vellfire สามสิบ ใครที่ไม่มีเบาะรุ่นนี้มาอยากใส่ก็จัดเลยครับ up up อัพเกรดได้เลยหรูๆสวยๆไม่ต้องมานั่งปั้นทรงมานั่งปั้นหูปั้นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือหูแท้ หูแท้มันจะปรับองศาได้ ปรับเอียงได้ นี่ครับ เอียงเข้า เอียงเข้าอย่างนี้จะไม่บานไม่บานเหมือนตัวยี่สิบ ยี่สิบจะบานกว่านี้นะครับ หูหัวมันจะเล็กนั่งสบายขึ้น ยกสูงต่ำได้ปรับได้ครับ นี่ครับผ้าผ้าตัวนี้นุ่มเลยครับ นั่งสบายครับ